สวัสดีครับ ผมนายธนธร เกษนคร ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาสอนทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันเรื่องการพับเสื้อคอกลมครับ วัตถุประสงค์ของการพับเสื้อ เพื่อให้น้องๆมีระเบียบในการเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะครับ ในระดับแรกนะครับ ผู้ปกครองต้องบอกน้องๆว่าเสื้อมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับที่ 1 คอเสื้อนะครับ อันดับที่ 2 ตัวเสื้อครับผม อันดับที่ 3 นะครับ แขนเสื้อมี 2 ฝั่งนะครับ ต่อไปนะครับ ถึงขั้นตอนการพับเสื้อนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้น้องๆจับเสื้อคว่ำลงนะครับ แบบนี้นะครับ จับเสื้อคว่ำลง ดึงเสื้อให้ตึงนะครับ ในขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้น้องจับปลายแขนเสื้อกับปลายชายเสื้อนะครับ พับมาที่กึ่งกลางตัวเสื้อนะครับผม แบบนี้ ขั้นตอนต่อไป พับแขนเสื้อนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จับอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ พับไปที่กึ่งกลาง จับแขนเสื้อเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่ง เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อไปให้จับปลายชายเสื้อนะครับ พับขึ้นมาที่กึ่งกลางของเสื้อครับผม แบบนี้ ในขั้นตอนสุดท้าย เราก็พับจากกึ่งกลางไปที่คอเสื้อครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในการพับเสื้อ สรุปผลกิจกรรมนะครับ เพื่อให้น้องๆสามารถแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะครับ โดยการพับเสื้อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยผู้ปกครองนะครับสามารถช่วยเหลือน้องๆได้ในแต่ละขั้นตอนนะครับ และเมื่อน้องๆสามารถทำในแต่ละขั้นตอนได้สำเร็จผู้ปกครองควรจะมีกำลังใจส่งเสริมน้องๆในการตบมือให้รางวัลหรือให้ขนมนะครับ เพื่อให้น้องมีแรงและกำลังใจในการทำกิจกรรมต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ